แก้ปัญหา New Game ไม่ขึ้น สำหรับ Tinfoil วิธีแก้ทำตามนี้นะครับ ต่อสายกับคอม อัลบั้ม กดเข้า เอ็ม ที พี Responder กดเข้า หน้าคอมพิวเตอร์ อันนี้ไฟล์ที่จะอัพให้นะครับ ประมาณนี้ เลื่อนมาที่ WinRAR Extract here กดเข้า This พี ซี เข้าสวิตช์ เข้าหมายเลขหนึ่ง เข้าสวิตช์ Tinfoil กด delete เลยนะครับอันนี้ เราไม่ใช้แล้วนะ โอเคครับ delete Copy ตัวเมื่อกี้มาใส่นะครับ โอเค ย้อนมาที่เครื่องเกม Tinfoil ด้านหน้าตรงนี้จะไม่ใช้แล้วนะครับ วิธีเข้า Tinfoil อันอันใหม่นะ ให้เข้าตามนี้นะครับ เข้าแอปเกมสักเกมหนึ่ง กดเข้า พอหน้า User ขึ้นอย่างนี้ กด A หนึ่งครั้ง แล้วก็กดปุ่ม R ค้างนะครับ กดเข้า กด R ค้าง มาหน้าแบบนี้ เลื่อนไปขวาสุด นี่ Tinfoil กดเข้า รอรอสักครู่นะครับ ค้าง แอปแอปมันค้างนะ โอเคมาแล้ว ให้เลื่อนมาที่ Option มาที่ Unsigned Code กดเข้า กดตามผมนะครับ ขึ้นขึ้น ลงลง ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา B A บวก ขึ้นคำว่า yes อย่างนี้ แปลว่าถูกต้องนะครับ จากนั้นให้เลื่อนมาที่ช่องไฟล์เบราว์เซอร์นะครับ เลื่อนมาแล้วกดไปทางขวาหนึ่งครั้ง กดปุ่มลบ ขออนุญาตยกจอนะครับ มองไม่เห็น ช่องแรกนะครับ ให้เลื่อนมาที่ เอช ที ที พี เอส นะครับ นี่ อันนี้ ช่องที่สองนะครับ host ให้พิมพ์ตามนี้นะครับ เอ็น เอ็กซ์ นะครับ dot ghost land dot a t นะครับ ไม่รู้มองเห็นไหมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสกล้องหนึ่งครั้ง นี่ เสร็จแล้วนะครับ กดโอเค ช่อง title ใส่อะไรก็ได้นะครับ ผมจะใส่คำว่าฟรีนะ กดโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม X หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็รอนะครับ แอปแอปมันจะค้างนะ ไม่ต้องตกใจนะครับ สักครู่ รอสักครู่ ขึ้นอย่างนี้แปลว่าได้นะครับ เห็นไหมช่อง Newgame มาแล้ว กดเข้าไปนะครับ สามารถกดปุ่มลบได้นะ เพื่อดูปกเล็ก ปกใหญ่นะครับ ปกเล็ก แล้วก็รายชื่อนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟมาแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเคนะครับ ทบทวนอีกครั้งนะครับ วิธีการเข้านะครับ เข้าเกม เลือก User กด R ค้าง ถึงจะเข้าได้นะครับ โอเค ประมาณนี้